ไหนดูสิ โอเค Top Chat โอเคไหม อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แฟนนิยายช่อง Smart Life แล้วก็แฟนนิยายของภัคร์ภัสสรนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มาฟังนิยายเสียงเรื่องล้วงรักจอมวายร้ายบทที่ 3 ต่อเลยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมาอ่านกันแบบไลฟ์สดกันเลยทีเดียวนะคะ เนื่องจากว่าเวลาพี่ปุ๊กปิ๊กเวลาภัคร์ภัสสรทำคลิปเนี่ย มือถือเนี่ยมันไฟล์มันจะเต็มนะคะ ไฟล์มันเต็มง่าย แล้วก็บางทีเนี่ยเวลาเราจะอัปโหลดขึ้น YouTube เนี่ยมันใช้เวลานานแบบเป็นชั่วโมงเลยนะคะ ก็เลย ลองหาวิธีการใหม่ๆนะคะ ที่จะสามารถทำให้ แฟนๆช่องนะคะ ได้ฟังนิยายเสียงแบบต่อเนื่องก็เลยลองทดลองไลฟ์สดแล้วก็อัปโหลดขึ้นไปนะคะ เดี๋ยว สำหรับใครที่เป็นแฟนนิยายเรื่องล้วงรักจอมวายร้ายนะคะ โดยภัคร์ภัสสรและกำลังฟังค้างอยู่นะคะ ก็มาฟัง <coughs> อันนี้ก็จะเป็นแบบ ไม่มีตัดไม่มีอะไร แล้วก็ อาจจะมีการอ่านพลาดอ่านผิดตรงไหนก็จะต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นการอัดสดแบบเรียวๆเลยนะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมที่จะฟังนิยายแล้ว ตามไปฟังกันเลย <coughs> ในวันเดียวกันนี้ มี partner ทางธุรกิจจากเซินเจิ้นบินมาประชุมกับดร.เวสลีย์ด้วยนโยบาย Made in China 2025 เขตเศรษฐกิจพิเศษเซินเจิ้นจึงเป็นเหมือนแหล่งผลิตฮาร์ดแวร์ขนาดใหญ่และสินค้าของโลกมานานปี และทางจีนต้องการพัฒนาให้เซินเจิ้นเป็นเมืองซิลิคอนวัลเลย์ของประเทศจีน เพื่อเป็นการให้เป็นที่ประจักษ์แก่ชาวโลกว่าประเทศจีนเองก็มีนวัตกรรมเป็นของตนเองและทำได้ดีไม่ได้แพ้ชาติใดในโลก สำหรับใครที่เข้ามานะคะ พิมพ์มาทักทายกันได้นะ วันนี้อ่านนิยายเสียงให้ฟังแบบสดๆนะคะ อย่างเช่นนวัตกรรมของหัวเว่ยและ DJI ผู้ผลิตโดรนที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกว่าเป็นโดรนที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก นอกจากนักธุรกิจชาวจีนจะตื่นตัวเรื่องการผลิตสินค้าแล้ว เรื่องระบบการเงินที่ต้องการเป็นผู้นำในเรื่อง Cashless Society ด้วยเช่นกัน ชาวจีน ปกครองคุ้นชินกับการจับจ่ายโดยไม่แตะเงินสดมาสักพักใหญ่แล้ว พวกเขาใช้จ่ายผ่านระบบ e-payment กันอย่างกว้างขวาง แต่กระนั้นด้วยพื้นที่กว้างใหญ่ของประเทศและจำนวนประชากรที่มีอยู่มาก การเติบโตของสังคมไร้เงินสดยังสามารถเติบโตได้อีกมาก แต่การพัฒนาต้องควบคู่ไปกับระบบรักษาความปลอดภัย มั่นใจได้ว่าทาง WC Corp เวสลีย์จึงได้รับความไว้วางใจในการร่วม ทุนในครั้งนี้ สถาบันการเงินทั่วยุโรปให้ความไว้วางใจและบริษัทของเขาดูแลระบบความปลอดภัยทางด้านการเงินทั้งหมด การให้การต้อนรับอาคันตุกะทางธุรกิจนอกจากจัดการเรื่องที่พักรับรอง และมีทีมงานพาเที่ยวแล้ว ในวันนี้ดร.เวสลีย์ใช้เวลาในการประชุมเคร่งเครียดจนกระทั่งถึงเวลาเลิกงาน กว่าจะส่ง partner กลับออกจากบริษัทของเขาได้ก็เสียเวลาไปนานเกือบชั่วโมง เงยหน้าขึ้นมาอีกทีก็พบว่าพนักงานของเขาเลิกงานกลับบ้านกันหมดแล้ว แม้แต่เลขานุการสาวใหญ่ที่เขาไว้วางใจที่สุด CEO หนุ่มกำลังขึ้นไปปิดเครื่องคอมพิวเตอร์และตรวจตราเอกสารต่างๆก่อนกลับที่พักว่ายังคงเหลืออะไรที่ยังคงตกค้างสำหรับวันนี้ไหม หากสายตาคมกล้ากลับไปสะดุดเข้าที่แสงสว่างของห้องรับรองและเสียงอู้อี้อู้อี้ของสาวน้อยสเตลล่าหุ่นยนต์ AI เท้ายาวจึงเหยียบย่างตรงไปยังห้องรับรอง ลืมเธอไปสนิทเลย หากรอยยิ้มบางละมุนเผยออกมาประดับบนใบหน้าหล่อแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว เมื่อภาพที่ปรากฏคือหญิงสาวฟุบหลับลงบนโต๊ะกว้าง โดยมีหุ่นยนต์สาวน้อยสเตลล่าทุบแขนสั้นๆของมันเหมือนกำลังนวดผ่อนคลายกล้ามเนื้อต้นขาให้กับหญิงสาว ฉันไม่เคยใส่โปรแกรมนี้ให้เธอนะ สเตลล่า แม่ตัวแสบนี่คงสอนละสิ เขาส่ายหน้าอย่างเอ็นดูทั้งคนและหุ่นยนต์ก่อนพาตัวเองเข้าไปภายในห้อง Hi เสียงสเตลล่าทักทายเจ้านายของมัน Hi go back to take your time เขาสั่ง มันจะกระพริบตา เวลาพริบตาสีฟ้าก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาว กระพริบแวบๆ 2-3 ครั้งก่อนกลับมาเป็นสีฟ้าตามปกติ หลังจากมันออกจากห้องแล้ว เขาก็เดินเข้าไปใกล้ ก่อนที่จะโน้มหน้าลงหาใบหน้าสวย เขาอยากขยับเข้าไปใกล้ๆแม่สาวน้อยตัวแสบ นี่ เสียงทุ้มหล่อปลุก อุ๊ย นี่คุณ สลิสาตกใจเมื่อจู่ๆ สั่งการให้เธอยกมือขึ้นมาปาดน้ำลาย แต่โชคดีที่เธอไม่ได้นอนน้ำลายยืดให้ต้องขายขี้หน้า แต่ตอนนี้หน้าหล่อเหลาของเขามันใกล้ชิดใบหน้าของเธอ จนสลิสารู้สึกตื่นเต้นอย่างควบคุมตัวเองไม่ได้แบบนี้ ใช่ ก็ผมนะสิ มาแอบงีบอะไรในออฟฟิศคนอื่นหึ น้ำเสียงที่กึ่งดุของเขา นึกถึงครูฝ่ายปกครองกำลังเล่นงานเด็กนักเรียนหญิงจอมซนที่ไปทำอะไรผิดมาอย่างนั้นล่ะ ฉันมารอคุณนะคะ ซาริก ตรวจสอบสภาพโอเค ไม่ได้นอนน้ำลายยืด ใช้ได้ใช้ได้ เผลอหลับไปได้ยังไงสงสัยจะเหนื่อยไปหน่อย ถ้าคิดได้ว่าจะเกลี้ยกล่อมเรื่องเดิมๆแล้วก็เปล่าประโยชน์ กลับไปซะเถอะ ด็อกเตอร์หนุ่มเสียงกล้าว แต่มันเป็นประโยชน์ของคุณนะคะ เธอรีบแย้ง เขาควรที่จะหยุดแล้วฟังเธอบ้าง การมาครั้งนี้ แม้เธอจะรู้ล่วงหน้าว่าจะต้องมาเจรจาพาเขากลับไป แต่เมื่อได้รับมอบหมาย เธอก็จะต้องทำมันให้ดีที่สุด เรื่องงานเธอเต็มที่อยู่แล้ว แต่ตอนนี้ผมยังมองไม่เห็นว่าจะมีประโยชน์กับผมตรงไหน มันเป็นประโยชน์ของคุณมากกว่านะสิ ได้ค่าจ้างมากี่ล้านล่ะ กล่าวด้วยยิ้มเยาะ มองมาด้วยสายตาสบประมาท4 ล้าน หญิงสาวตอบทันควัน เขาเลิกคิ้วสูงขึ้นข้างหนึ่งอย่างไม่อยากจะเชื่อ นี่พ่อของเขาใจป้ำขนาดนั้นเลยเหรอ4 ล้านเชียวนะ พ่อมั่นใจอะไรในตัวแม่นี่ว่าจะทำงานสำเร็จ คิดว่าเขาจะยอมกลับไปกับเจ้าหล่อนง่ายๆอย่างนั้นเหรอ เยอะนะ ตั้งตัวได้เลยนะนั่น เขาพูดเหน็บ มองมาด้วยสายตาร้ายๆ แต่สาวน้อยชินซะแล้วล่ะ แต่ ได้แค่2 ล้านที่เหลืองานต้องเสร็จ หญิงตอบผลตอบแทนไม่เลวแต่ฉันจะสบายใจกว่านี้ถ้าคุณกลับไปกับฉันนะคะเพราะนั่นย่อมหมายความว่าภารกิจของเธอลุล่วง ผมไม่คุยเรื่องนี้อีกผมเตือนคุณแล้วมองมาด้วยสายตาเป็นจริงเป็นจังธรรมชาติของด็อกเตอร์เวสลีย์ไม่ชอบเสวนากับคนที่พูดไม่รู้เรื่องไอ้มนุษย์ประเภทที่จะต้องให้เขาพูดเรื่องเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าเขามองว่าคนจำพวกนี้นอกจากจะมีสมองปลาทองแล้วยังไม่ใส่ใจในรายละเอียดและมีความบกพร่องของสมองอย่างเช่นแม่สาวน้อยตาโตคนนี้เป็นต้นเขาคิดแล้วส่ายหน้าน้อยๆอย่างคนขี้รำคาญ ฉันรู้ค่ะแต่มันหน้าที่ของฉันนี่คะหญิงสาวยืนยันแววตามุ่งมั่นจ้องเขาเขม็งดูท่าอลันจะเจอศึกหนักละคราวนี้